อยากจะเลี้ยวมอง ฉันเคยบอกตัวเอง แต่ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะสน
เต็มดีๆเต็ม
เบไว้ลูกยา
ไม่มีทาง แต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร
กระโดด
ไม่ได้
ดีมาก
ยิ่งวันวันยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันก็คอยหักห้ามใจ อดใจไม่ไหว ทุกที ที่เจอ แค่ มองตา
พักหายใจนี่เป็นช่วงพักเบรกหายใจ
ทุกคน ขอกอดไหล่กันกอดไหล่กันกอดไหล่กัน กอดไหล่ โยกไปสุด
ที่โลกของเธอ ดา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  ฉันมันไว้ทำไมฉันจะเป็นแรง
อ้าว จับกลุ่มเดียวกันผู้หญิงกลุ่มหนึ่งผู้ชายหนึ่งกลุ่ม
อ่า
สองกลุ่มแล้วมา
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูกนิดเดียว
เฮ้ยผู้หญิงมุกเลย
ผู้หญิงสู้ผู้ชายหน่อยแล้ว
อ้าวผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้เลยแล้วผู้ชายแรงกว่าเยอะ
เสียใจ ฉันจะ
โอ้เป็นล็อกเนี่ยล็อกโอ้เป็นล็อกโอ้เป็นล็อก หนักแน่นหน่อยเวลาชี้อ่ะ
ไม่ต้องการเห็นบางคน ที่ไม่รักกัน
มาแล้วพี่ดิมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องการเห็นใจกัน เมื่อมันสายไป
ดีมาก โอเค
โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อย
ป่าพวกเราไปเข้าไปเอาอากาศ
เด็กเข้าไปเอาความเย็นมา
แอร์
เล่นน้ำไหม
กินน้ำ
สักทีไหม
อยากกระโดดลงน้ำเลยเนาะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
กินน้ำได้ลูก
อิสเหงื่อ
อ่ะ
ไม่มีแรงตอบไม่มีแรงตอบ อุ้ยหนูจะเป็นลม This concert is so เหนื่อย
ถูก
ตูดเปียก
ต้องแข็งแรงนะวีคนี้นะ
เฮ้ยแต่สนุกอ่ะ ใครเอาน้ำไม่เย็นบ้างคะ น้ำไม่เย็นบ้างซอน
ฮะ
เอากี่ขวดเอ่ย
หนูจะเป็นลมครู
แจ้งเหรอ
ทำอะไรออกไป
จะเหนื่อย
เด็กๆ
ครับ
เดี๋ยวทานน้ำเช็ดเหงื่อห้องน้ำแล้วตามมาห้องเลยนะคะ
ค่ะ
ก้อนมันสมองชนกันตึ๊บตับเลยเมื่อกี้
โอ้ยเหนื่อย
เขารู้สึกว่าสะบัดเยอะมากแล้วมันรู้ว่ามันตุ๊บตับในหัว ตอนนี้มันวิ่งอยู่
ดาวขึ้นเหรอ
ขอให้ใจกันนะ
มันหนักหนักหัว
เฮ้ยวันหลังออกกำลังกายตอนเช้าทำแบบนี้เหอะโอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยกว่าวิ่งอ่ะ
เปิดเพลง
แล้วแบบปลดปล่อยด้วยอ่ะ
เพลงพิธี โดดพัน
เจ็บข้อขา เป็นไรไม่รู้ อยู่ดีก็เจ็บ
ก็เยอะเปล่าที่มี
มันปวดแบบปวดเหมือนเส้นๆนะพี่ อยู่ดีหนูก็ปวด
ยาคลายกล้ามเนื้อ ถ้ายาคลายกล้ามเนื้อก็เยอะเลย
เออแอนอยากรู้ใครมีเดนเส้นที่ไม่ได้กินแบบ
อะไรเส้นๆนะ
เดนเส้น
มึนหัว
ไม่เดือนนะ
มึนหัวกลับมามึนอีก กลับมามึนอีกรอบ
อย่าเป็นลมซะเถอะกินแบบ
เหมือนเด็กจีนไหมหน้าแอมซิ
อยากเป็นเด็กจีนจังเลยแต่ไม่เป็นดำ
กินจนจุ๊บ
เฮ้ยอย่ากินน้ำเยอะนะเดี๋ยว
จนจุ๊บ
จุกเองแน่เลย
โอ้ยสมองไม่ไหวอ่ะ
มันอยู่เฉยๆแล้วมัน
เวียนหัว มันวิ่งเลยอ่ะ
มันเป็นงึกงึกงัก
นั่นแหละอากาศนั่นแหละ
ครูเผ็ดเหนื่อยไหมคะ แอบลุ้นพวกเรา
วันหลังตอนเช้า
จะตกน้ำ
ตอนเช้าไม่ต้องวิ่งแล้วกระโดดอย่างเงี้ยได้เหงื่อกว่า
เป็นลมอีกรอบแน่เลย
บ้าไม่หรอก
มันจะสอน
มึนเลยตอนนี้มึน
ใช้พลังงานหัวเยอะมาก แข็งแรง
ตั้งแต่มา AFN ยังไม่เคยเหงื่อออกขนาดนี้เลยนะ
หนูพลังงานหัวเยอะมาก
ผมกระแทกมาก
เหนื่อย
อะไร
มีคนบนโต๊ะบอก present ได้ไหมเขา present ขยับขยับ
สักพัก
ก็อยู่นี่ เฮ้ยแก่รู้
เดินก็มาขอยาหอมนะ
อ่ะไปเราดื่มน้ำแล้วสู้ต่อ
พี่แม็กไปไหนแล้ววะ
นะเสร็จยังรูท
วันนี้น่าจะหนักกว่าเมื่อวาน
ไม่
มึนแย่มึนมากเลย
กี่กับเต้นจนมันตรง
วิ่ง
เพิ่งสัญญากับคุณหมอว่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว เพิ่งสัญญากับคุณหมอว่าจะไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรหรอกโอ้ยแข็งแรง
หมอคนเดิมแล้วมองแถว
วันนี้หมอมาเลยนะหมอมาป่ะ
มองใหญ่เลยนะ
วันนี้หมอมา
ทำไมวันนี้หน้าแดงเป็นลูกตำลึง
เฮ้ยดีเหมือนกันวันนี้ชั่งน้ำหนักจะได้น้ำหนักลด
แต่มันวิ่งว่ะ
จะได้ชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักลดไงเพราะใช้พลังงานเยอะ
ขอให้หมอเช็คสมองซื้อไหนบ้าง
โอ้ย
อย่าแย่หมองงเกิดอะไรขึ้น
เย้ กางเกงหลุดหมดแล้ว
เร็ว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 
เหงื่อหมดตัว
ผ้านี่แบบว่าไม่กล้าเช็ด นิก
วิ่งหัวจะหลุด